นี้มารีวิว โกปิโก้ Lucky Day ครับ กาแฟพร้อมดื่ม มีขายที่เซเว่น พลังงาน หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลแคลอรี่ น้ำตาล สิบสาม ไขมัน หก โซเดียม สิบ อืม พลังงานไม่สูงเกินไป ส่วนผสม อืม มีกาแฟ น้ำตาล น้ำตาล ห้าสิบเก้า หรือ ห้าจุดเก้า ผสมนมผงขาดมันเลยด้วย อืม ที่ดูดิ ตอนนี้มีขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขา ราคาช่วงนี้ใช้สิทธิ์แลกซื้อ <coughs> หนึ่งสิทธิ์ ราคา ห้า เจ็ดบาท ใช่ใช่ใช่พูดผิด <laughs> ราคาเจ็ดบาทครับ หนึ่งสิทธิ์ได้ หนึ่งสิทธิ์หนึ่งขวด ราคาเจ็ดบาท เดี๋ยวจะชิมให้ดูอืมรสชาติ แบบโรบัสต้าและใส่นมสด อืม หอมกลมกล่อม รสชาติดีมากเลยครับ ราคาถูกใช้ได้ <laughs> เฉพาะช่วงนี้นะ เฉพาะช่วงนี้ราคาเจ็ดบาท ซื้อได้ที่เซเว่นทุกสาขา ระดับการให้คะแนนเท่าที่ผมชิมดูเนี่ย อืม เพราะว่ามันดีกว่ากาแฟสำเร็จรูปอื่นๆนะ ผมให้สี่เต็มจากเต็มห้าอ่ะ ให้สี่จากห้า อืม รสชาติโอเคเลย เพื่อนๆอยากลองก็จัดได้ครับที่เซเว่นอีเลฟเว่น ราคาปกติเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ผมชอบซื้อแบบลดราคา วันนี้ไปเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ